สวัสดีค่ะพี่น้อง เฮ็ดขนมเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องโบเฮ็ดขนม มาเด้อ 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 เฮ็ดขนมก่อน ขูดมะพร้าวใส่ไส้เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไส้มันอันนี้ เฮ็ดไส้มัน เบิ่งคนขูดมะพร้าวพี่น้อง เพื่อน บ่แม่นแม่เบี้ยนะ พ่อเบี้ย พ่อเบี้ย นี่พ่อเบี้ย อันนั้นก็คนผ่ามะพร้าวอันนั้น นี่ปั้นแป้งเด้อพี่น้องเด้อ ปั้นแป้งไว้ห่อขนมเนาะ
ใช่ ขาวเลย แบมือขาวอะ ไม่ได้ขาว มือไผเค็ม มือไผนัว
เออ
บ่ได้ถ่ายเลยเนาะ
ห้องน้ำก็มี
ใจ เฮ็ดขนม วางไว้หั่นแหละ วางไว้นี่เลย มันแล้วล่ะ เออ เด้อพี่น้องเด้อ ห่อข้าวต้มขนมกิน อยากกินขนมห่อกินเองพี่น้องเอ้ย
มา ป้า
เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้แม่น้องโบสินึ่งเด้อ บัดนี้เด้อ ก่อนนึ่งเฮาก็ปิดเนาะค่ะ ปิดไว้ ไปนึ่งก่อนเด้อจ้ะ ตั้งไฟแล้วจ้ะ ตั้งไฟแล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาเบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้ ว้าย โถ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  งามบ่จ้า พานหน้า พานหน้า แม่น้องโบก็เฮ็ดคือกันเด้อ มาชิมกันเนาะค่ะบัดนี้นะ ชิมกันเบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดแกะเบิ่ง โอ้ ไส้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย แม่น้องโบใส่ไส้หลาย
ว้าว
นิ่ม เป็นไง แซ่บบ่
อร่อย
อร่อย นี่เด้อพี่น้องเด้อ แม่น้องโบสิชิมให้เบิ่ง สีสวยบ่ เพิ่งจะออกจากเตา ชิม สุกแล้วนะพี่น้องเนาะ อร่อย บ่ได้หวงไส้ ไส้แน่นๆ ไส้แน่น แซ่บนัว อยากกินพี่น้องเอ้ยเห็นเขาไหว้ เห็นเขาไหว้ตึบตับตึบตับ เมื่อวานนี้เห็นเขาไหว้เนาะอยากกิน ก็เลยเฮ็ดกินเองซะ ใส่มะพร้าวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหม้อหนึ่ง แซ่บๆจ้ะพี่น้องวันนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเรียบร้อยแล้ว เจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง